สวีดัส สวัสดีค่ะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว มา มา มาทุกคน รอบดึก รอบดึก ตำบักหุ่งอีกแล้วจ้า ตำบักหุ่ง ข้าวสวย ข้าวสวยไม่ร้อนนะ ข้าวสวย <laughs> จะบอกข้าวสวยร้อนๆ ก็ไม่ใช่แล้ว ข้าวสวยไม่ร้อน ข้าวเย็นนะคะ ผักสลัดนะคะ หรือว่าผักกาดแก้วนะ น่าจะเป็นผักกาดแก้วเนาะ บ้านเราเรียกเนาะ มา มา มาทุกคน อยากกินตอนไหนก็กินนะคะ ส้มตำเด้อวันนี้ ส้มตำรอบดึก กุ้งสดด้วยนะ วันนี้แบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย เปิดฉากมาก็จัดเลย เอาแบบนี้เลยนะ กินมือ <laughs> พร้อมดูด อย่างนี้แหละมันได้อรรถรสของการกิน มือก็มือเราเนาะ อยากตอนไหนก็จัดตอนนั้น มาลุ้นกันว่าถาดจะคว่ำไหม <laughs> มาลุ้นกัน กินแบบนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องพิธีรีตอง วันไหนถ้าพอมีเวลาก็จัดฉากจัดจาน สวยๆ วันไหนชั่วโมงเร่งด่วนก็ประมาณนี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ กินข้าวกับของแซ่บๆ และบวกกับกินมือด้วย ทุกคนบอกได้เลยว่า ข้าวหมดหม้อ แม่จ๋า ชนโต๊ะ ด้วยความหิววันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนี่ย เครื่องดงเครื่องดื่ม วันนี้ไม่มีอะไรเลย กระดาษเช็ดมงเช็ดมือเช็ดปาก ลุ้นกัน ลุ้นไปด้วยกันนะ ว่าถาดจะคว่ำไหม น้ำพริกเนาะ อีกอย่างหนึ่งน้ำพริกผักต้ม ข้าวกับมือ เลิศมาก ไม่ได้เตรียมกระดาษไว้เช็ดปาก อยู่ข้างหลังนู่น <laughs> เรียบราบคาบ เรียบราบคาบแบบรวดเร็ว <laughs> หายวับไปกับตาแบบรวดเร็วนะคะ ก็ขอบคุณค่ะทุกท่านทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย